ไปเบิ่งฟังพุ่นบ่แรงบ่แห้งฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลย้อนว่าคนบ่ตัดไม้ทำลายป่า
อ่า
อยากกินหยังว่าซั่นจัง
คุยหลาย
มันว่ามันคุยแล้ว
อยากหยังอยากหยังอึดๆอยากกันฝนบ่ตกก็บ่ได้กินเห็ดบ้านเจ้านั่น
เกิดเป็นคนกระทากินแต่เห็ดติดเถามักอ้อยเลียเอ้ย
เขาพูดถึงว่าบ่จักพัฒนา
พัฒนาหยัง
มาเบิ่งเมืองไทยที่ล่ะบ่หาแต่ฝนตกเรื่องเห็ดนี่กินยามใดก็ได้เขาไปเก็บเอาหลังบ้านเช้าก็ได้แลงก็ได้
เอาเห็ดไปเสี่ยงไว้หั่นติ
บ้าที่เขาปลูกเอา
เอาปลูกเห็ด
มันมีหยังปลูกซั่น
ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรเขาคิดค้นเสื้อเห็ดมาจะเอาเห็ดหยังล่ะมาปลูก
เฮ็ดเอาอันติเด้อ
เห็ดเอาปลูกเอาได้เดียวนี่
เอา
จะเอาเห็ดฟางบ่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมหรือจะเอาเห็ดหูหนู
คันเฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดเห็ดหูสร้างนั่น
ไหว
อ้าวแม่นเลยเว้ยบาดเนี่ย
โอ้คือสีดอกง่ายครับแถววะ
เออ
เฮ้ยบ่มีดอกเห็ดหูสร้างอย่าเว้าหลาย
เห็ดหูหนูคือมีซั่น
มันหนูมีหูเว้ย
สร้างบ่มีหูติ
มียุ่นบ่เห็ดหูสร้างบ่มี
เฮ็ดเอา
เฮ้ยเศษมาหยังมันดอกใหญ่มันกินได้บ่
กินบ่ได้ก็เฮ็ดก็ห่มกั้งแท่นนั่นจัง
เห็ดบ่ห่มหรือว่าสันปานอื่นผนวมบ่
สร้างว่า
มาเบิ่งไก่บ้านข่อยเด้อมา
เศร้าๆจะมาคุยไก่กับซ้ำไก่บ่เคยเห็นไก่ถีบสามล้อรับจ้างหรอก
โอ้ยก็บอกว่ามันถีบสามล้อรับจ้างมีแต่สามล้อมาแกนไปขายตลาดไหนพอ
คือการกับฟังผลขันว่ามัดขาดูดเขาปลาม่อนผลซ้ำ
บินนี่ล่ะ
นั่นล่ะคือกัน
ที่ข่อยเว้าให้เจ้าจำเอาตัวอย่างไปพัฒนาเลี้ยงบ้านเจ้าคือหมายความว่า
สิจำมองไหน
ฟาร์มไก่บ้านข่อยเนี่ยเขาใส่เวลาเลี้ยงบ่ดนได้แค่39มื้อ
เบี่ยง เหงาหมดคอก
เงา
เจ้าของเบาใจใส่ อิหยังกะสร้างโครงการยังกะสร้างเริ่มต้นดีมากแต่คนไทยแต่ปลายนี่สวยปัญหาแง่
อ่า
พอเราใจใส่แล้วว่าเจ้าของเป็นเจ้าของฟาร์มไก่พูนน่ะนั่งจุ๋ยนะคาราโอเกะพุ่น
โอ
อ่า
้
ใส่สอยเส้นซ้ำนิ้วมือนี่แม่
โอ้มาเสียนใหญ่แท้
บ่ใหญ่จะได้ลูกแห่
เอามาคือเหลี่ยมดีแท้ซั่นน่ะ
บ่เหลี่ยมจะได้ไปซุปเอาอ่ะ
ที่
เอ้ยหามือตัวมันออกอ่ะเขียวหลึมๆกัดคอเป็นตุ่มกากซากจังเขียนขากกันตัว
โอ้
ใส่เสียกับบ่ปิดกระดุมในโซ่ซอย
อยากโซ่วันเถอะ
อยากห้องเพ่ง
เออ
อ่า
ไปแต่6 โมงแรงพี่
โอ้ไปแต่เว้นแต่ว่า
ไปจัดโต๊ะซอยเขา
เออ
อยากห้องเพ่ง
เออ
อืม
ขอไม่แน่
อืม
พอเพ่งก็ขึ้นแต่ละไซเลยพี่นี่มีความสุข สนุกกับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแรงน้องจ๋าพี่จะค้าน้ำตาลแต่ละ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 
โอ้ย โอ้ยคือบ่ห้องคือบ่แหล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 ่
มันห้องบ่ได้มันปึก ตัวหนังสือเขาก็แล่นไว้โพดอ่านน้ำบ่ท่านสะกดน้ำบ่ท่านเลี่ยเลี่ยเลี่ยน้ำเขาตัวเพิ่น
ใช่มันมาเว้าพื้น
บ่ตะดอกกับเก่านะเอิกตวด
น่ะ
ตวดตวด
พูน
ขั้นน่ะ
ขี้ไข่เขาน้ำเล็บมือเขียวหลึมหลึมหาเจ้าสิล่างเขาไม่โจกล่างในแก้วน้ำคนละ
โอ้
อย่างย่อยน้ำมือมันนี่เว้ยกูว่ามันคันอย่านั่งกับบ่ปาน หาแนวสิเสร็จก็ไม่มีดึงผ้าห่อโต๊ะเขาลงมาเสียทั้งไตเดียว จุยน้ำมันนั่นละ
เออ
อันเขียวเขียวพอได้กินต่อ
วิ
เอ้ยอย่าบอกไปตักขี้เดียดหลาย
มันจะมาเกิดโลกแท้
ฟังข่อยเว้าก็แน่
นิสัยเพิ่น
มันไม่นจังสั้นหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยนี่ใส่เวลาเลี้ยงบ่นาน39มื้อเท่านั้นละเป็นฮะอ๋อ
เป็นห้าขี่ขาวตาตุ่มข้อคดจ้อยก็จ้อยขี้มูกก็ไหลหูก็หนวกตอดเงี้ยก็บ่ถึก
บ่ฟังกันเว้ย
ยามมื้อเช้ายังมีกระจิตกระใจขันน้ำเขาอยู่ทาปีกตับก็
เอา
หัวซักกระเทียมตายกองพันเอเล่อยู่ เจ้าของพนาเลี้ยงมาจากคาราโอเกะที่เขาติดปิดยางมาตาฟางบ่เห็นหงมาฮอดเราเห็นไก่ตายแทนที่สิเอาไปทิ่ม ยังมาต้มน้ำร้อนถอนขนปิ่งขายอยู่เลยนี่
เออเสียเงินขึ้น
ปิ่งมันกับนอกไก่บ่มีมันเนาะ
แม่นแล้ว
เออ
แฮมไม่จัง
โอ้ยเนาะ
คิ้วกับคิ้วกุยกับกุยข้าวกับข้าวโยนเนี่ยแมวแมวก็ยังบ่เหลียวเบิ่งอยู่
เออ
ป่านนั้นยังให้เมียไปนั่งขายอยู่ตลาดอยู่ดิ
เออ
สี่ก้อนกระดาษเขียนไว้ไก่บ้านอบฟาง8 ดาว
เฮ้ยเขาไม่จะหาดาว
แต่ป่านนั้นก็ยังไม่บูเหลียวเบิ่งอยู่ ผู้เมียเพิ่นบ่เคยไปตลาดจักเทีย
เออ
อืม
แต่งโตซะพอกเว้ย
พูดล่ะ
ท่าแป้งว่าซั่นว่าเอ้ยน้ำมันแดงจึงครึงอยู่เพิ่นบ่ท่ามาฮอดนะ
มันเป็นกันอยู่บ่
<laughs> หาทำเลที่ว่างของขายนะเขาบ่มีบ่เคยไปจักเทียนะ
เออ
ถือผัวบังคับไป
อืม
ใกล้บ้านค่ะ
เออ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะ คนยางกายมามืองุ่มดังจัง
งูไม่ยัง
มันกุยไก่เจ้า
เฮ้ย
ปุ๋ยแถวบ่อนี่
จะกุยบ่กุยในแมงวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนแมงวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขาไก่บ้านค่ะแตกวุ่นลงรถคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ แล่นอ้อมรถคือไก่บ้านค่ะไก่บ้านจะพาไปค่ะจะพาไป ห้องแห้งเลยท้องมันแวบก็สินเฮียทะแล้ว
เออ
เศร้าน่ะสินปึ๊บ
เออใครอยู่
เฮ้ยเกือบมันหลุดมือกูหามึงไก่บ้านค่ะ ขี้มูกก็ไหลออกหลงว่างสินเซ็ตขี้มูกสะก้อนบาดยางต้อยก็ได้ยังไม่ได้ขายอ่ะ แต่ปะนักก็บ่ได้ขายจักหีบจักปิ่ง ยางกลับขึ้นมามาเห็นสินเจ้าของยันว้ายกูได้สินเฮียพะนะ
กูละ
พับปั๊บแป๊บหนีบเสร็จแต่แรกเจ้าของไก่บ้านค่ะไก่บ้านค่ะเหลียวเงาเจ้าของอยู่ในร้านเสริมสวยอุ้ยจิงโจ้
บ่มันคุยเด้ครับอยากให้เห็นนกคุมบ้านทุกข่อย
เฮ้ยนกคุมสั่งมาปั่นอะไรอย่างไหล
โอ้ยตัวซ้ำหานพุ่น
เฮ้ย
พูดแล้ว
ซ้ำลูกไก่ยังสิลงเสือเนี่ยเว้ย
เนี่ย
เอานี่ขนาดตัวน้อยมันเนี่ย
นั่นเออ
ตัวใหญ่มันค่อยขี่ไปหน้าซุมือ
พูน มันกันเบ้าบานนี้
บ่เสียอีกคันเฮาเว้าน่ะ แก้เขาแก้น้ำบ่ได้ใส่รถใส่ล้อได้เด้
ใส่ยัง
นกคุมแล้วแก้ให้
มันสิแค่เป็นบ่
ก็ข่วงห้องข้อแต่ห่วงตาเนาะมันก็ตอดอะไรไม่ตรงๆใส่กระตาไปบินไปเทใส่เรา
พูนล่ะ
ย่ำฝนตกมาจักกบจักเขียดจักปูจักป่าจักอึ้งขึ้นมานั่งดอกซ่านคุยนะเฮาเสย
สิมาให้ยัง
ถ้าเบิ่งโทรทัศน์น้ำข้นนี่แหละ
โอ้ย ก็ต่างบ้านเขาไล่การหยังมันสิเป็นตะเบิงแท้
รายการมวยเนี่ย
ว้ายแค่นี้ก็ฮู้ว่าตัวล่ะ
ตัวยังอ่ะ
โทรทัศน์ประเทศลาวบ่มีมวยข่อยแฮงฮู้
เอากระเบิดเบิ่งฟังไทยผิดแล้วเนาะ
นั่นบ่เมืองไทยอ่ะ
โอ้ยขั้นขี่ที่กับพาขมาห่อไว้รอด เบิ่งผู้เดียวคือกันนะหุ้มตาแดงนะมิมตาปีนอยู่หันหูสร้างว่า
ก็บ่ว่าขี่ที่ไหนพอมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกส่งขึ้นดาวเทียมเทคมกระจายทั้งเสียงทั้งภาพทั่วโลกเขาเบิ่ง
ให้มาตัว
โอ้
เขาว่าทรงขึ้นไทยโค้งไทยโค้งมันเฮาเบิ่งขึ้นไล่ๆเนาะ
เขาส่งไก่
มันไกล
เครื่องรับจะบ่ดีเว้ย
บ่ดีจะได้ซื้ออยู่ฝั่งไทยนี่
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่หนองคายหั่น
แบบใด
ก็ย่างดีแล้วสีแหม
สีหยัง
ขาวดำพุ่น
โอ้ยเมืองไทยเขาบ่ใส่แล้วขาวดำเขาโยนลงของเมื่อล่ะ
แหน่มาตัวขายกัน
ต้อง super color remote control
นี่ละมันมาโหมดนี่เราก็สิได้ซื้อนั่งกดเอาโลกแต่กดจนโป้มือบุ่ม บ่มีหูขึ้นย่างไปบิดเทียงตับม่องขึ้นพุ่น โอ้ยหามันเอ้ยสนได้สั้นยกแรกพอดีพอดีนักมวยเขาแป้ง อยู่จังสีนักมวย
เอ้าคือเป็นจังซั่น
มันคือเป็นจังซั่น
หูมันลม
โอ้ย
เวทีบิดอยู่จังปั่นผาขมานี่
นั่น
ว่าแตะโดนจะว่าแม่งหยังต้องแม่งหยังไรกัดกันเต็มหน้าจออยู่14 นิ้วแล้วเห็น8 นิ้วนึงไหม
ไอ้เครื่องรับเจ้ามันบ่ดี ภาพมันก็ล่มแล้วจะเบิ่งผู้ใดโศก
เขาใส่ศก
บูดแต่โบราณยังเอามาเว้าอยู่
แน่
สัมภาษณ์ถามขึ้นให้แน่อันนั่งนี่เรามาจากจังหวัดใดแล้วคือว่าภาษาเขมรเป็น
อ๋อเนียงบ่เป็นจังหวัดนะ
មកពីจังหวัดบุรีรัมย์จ้า
โอ้ยบุรีรัมย์ชัดเล้ย
โอ วางบุรีรัมย์นี่ชัดเลยเว้ย
อัน เราอยู่อำเภอใดถามนะ
น้ำปื้อไอ้เนียง
น้ำปึสตัก
ไม่หยังเรา
มืดตึ๊บ
ถามไหมถามไหม
น้ำปื้อไอ้เนียง
น้ำปึสตัก
อำเภอไก่ตอก
ไว้ บ่มีดอกอำเภอไก่ตอก
อำเภอใหม่
ไม่ก็บ่มี
แต่จังหวัดใหม่เขาตั้ง3 จังหวัดนี่
จังหวัดหยัง
จังหวัดสระแก้วจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดอำนาจเจริญนี่คือกันที่ว่าเราบอกอำเภอนี่เขาไม่เป็นอำเภอก็จะเป็นกิ่งเขาไม่เป็นกิ่งก็จะเป็นตำบลไม่เป็นตำบลก็จะเป็นหมู่บ้านน้อยๆหมู่บ้านไก่ตอกกันนะ
อำเภอสตึกครับ
อำเภอสตึก
สตึก
มาหยังเท่านายุ
ถามให้เนี่ย
ถามอย่าง
อันเล่า ท่านมีผัวแล้วไป
เนียงเนียง
โย่ เพียงบ่สุภาพเลย
เอา
ให้เกียรติผู้หญิงในตีการเว้านี่แหม
ผมกำลังสิเว้าเด้อครับ
พอดีไงหา เว้าก็เว้าไปที่ที่ไปขั้นไปเนียงเฮ็ดหยัง
เนียงครับเนียงแปลว่านางหรือน้อง
มันเป็นเนียงหรอกติ
บ่ครับ
ห่วย เราว่าเจ้าเป็นบ้าเจ้าบ่เครียดบ่
เป็นบ้าจังไดครับ
ผมบ่สิเว้านำเจ้าดอกบ้องบ้องอยู่
บองครับบ่แม่นบ้อง
มันบ้องบ่
บองแปลว่าอาย
เนียงน้องบองอ้าย
บองอ้าย
โอ้ได้สังคำ
ได้สองก็ถามมีผัวหรือยัง
เนียงเมียนไปได้เฮ้ย
เต้นเมียนได้จ้า
ยังบ่ทันมีแล้ววะ
ถามอีกเนี่ยเราคิดอยากได้บ่นี่นะ
คือจังมันไปได้ติเนียง
คือจังบ้านไห้
คือจักได้อยู่
โอ้ยถอดตาตีบจะอายหาสิแตกยังล่ะ เจ้าอายไป
บ่ต้องอาย จะไปแก้เขินดี
ยุ่มซ่าจะอายเห็นยัง
ถามอีกเนี่ย หมู่เฮายืนกันหลายๆคนนี่ถือตาเราจะคนบ่
เนียงปงประชนบิดบิดเมราตรจดคลาเต
เมียนต้องมอน
สิเมียนทั้งหมดเนี่ย บ่แม่นให้เอาเมิดบ่ให้เมียนเมิดเลือกเอาผู้นึงผู้เดียวนี่
เมียนรถเมียนรถ
เอาเมิดก็ดีได้เอาเฮาสิได้มีส่วน
โอ้ยจะถือเอาใหญ่ผู้เดียวเขายังบ่สบายใจนี่
เป็นหยัง
ผูกแขนบ่ทันได้แล้วบีบข้อเมียจี้กินคือแมวนี่
เนียงเนียง
เนียง
ฮะ
บ่แม่นเนียง
เดี๋ยวตายแต่อยากถามก่อนหมู
เนียงเนียง
เนียงเนียงเนียงบ่ได้บ่
มักเนียงไล่ไปอยู่หมวกเล็กหมดเลย
ไปเฮ็ดหยัง
ไปอยู่โล่งคอนู่น
ฟาร์มโคนมบ่เฮ็ดหยังเหรอ
เฮ็ดนมงัว
อันเนียงเนียง บองนพดลนี่งามบ่
บ้านนพดลกะละอ้อ
บ่เข้าใจคำถามอีกแล้ว นพดลเราถามว่าเรางามบ่
ละอ้อ
เบิ่งจังไดคนคือมาละกอ
อ้าวมีส่วนแล้วเด้อบาดนี้อ้าย
ดูสิ
เจ้าเบิ่งกะคักนะหัวนพดลคือบักฮุงป้อมเด้หมู่เกิดอยู่น้ำพ้นฝันยากยาก
ไม่ เศร้าแน่ ละออแปลว่างาม
บอก
ครับ
บ่เป็นบักละกอบ่ไป
บ่แมนครับ
แปลผิดดูพะโลคันสั่นข่อยงามที่สั่น
เห็นบ่นพดลงามก้อนหมู่
งามกันหมูอีหลี อัสลักเด้
ไอสลักกะละอ้อ
อาจารย์เด้ล่ะ
อาจารย์กะละอ้อ
ข่อยบ่ทันในห้อง
มันจะห้องแล้วกูเลี้ยวเห็นแผงหลังมันคือแล้วว่าหัน
เอาเขาจือเสียงเขาได้เขาเปลี่ยนเสียงซะ
เอาเสียงไม้กันเนาะ
ว้าว ว้าว
มาหานี่ตัวสังขี่ใส่คิงไฟเมื่อคืน
แมวเป่าละมั้ง
แมวเป่าจังได้เอาผัวตักออกตั้ง3เที่ยวยังบ่หมดอยู่
อันนั้นแมวใหญ่อะ
แมวใหญ่หนาย่านตัวนี้มีหอดเสื่องผ้าขาวมา
โอ้ยจากแมวยังสิไปกินเสื้อมากะมา
เสื่องผ้าขาวมาท้องใส
เศร้าๆนี้อย่ามาหาว่าอะไร
กินทุกพลาสติกไว้แล้วบ่ย่อยอ่ะ
เอาเสียงเก่านี่แหละมันจังโศกจังมัน
อาใหญ่กะละอ้อ
ตกลงสิไปอยู่สุรินทร์บ่เอา
ตัดสินใจแล้ว
ห่วย
สิไปอยู่สุรินทร์มันจังได้กินสุราคันผู้ใดบ่กินสุราจะผ่านมาแถวจังหวัดสุรินทร์ <laughs> แม่นบ่น้อง
ว้าย น้องจะได้พอกำนันตัวนั้นน่ะ
บอกกำนันดังเด้มันคือจังสีไปทั้งสจหมดแล้ว
โอ้ยบ่ได้เป็นดอกสจ
ร่างเสียงมัน
บ่เสียงดอกอายุเกินล่ะสู่วัยรุ่นเขาบ่ได้ดอก
ให้สั้นน่ะ
บ่ สิมาเป็นสจซะเจิงไหนอายุเกินล่ะเขาบ่เอา
เกินก็เอารถคอยเทกาให้ดอกขอหัวละร้อย
โอ้ย เห็นแก่เงินแท้เนาะ
อันนั้นร้อยนึงก็ดีนะ
พูดน่ะบ่เขากินเจ้าของกันนะล่ะ
กินตังหวนแต่ว่าตั้งแต่ข่อยย่างได้อยู่
ขายสิทธิ์ขายเสียงให้เขาเอาไปถอนทุนนั่นบ่ บ่
เศร้าหน้าเศร้าหลังกันสจแปลว่าหยังหูจักบ่บุ
เจ๊สมบูจักเลย
ไม่หยังสจ
เสาจวน
บ่เป็นตัวตีบตัวแดง
เจ้าเพิ่นไปเป็นลักงัวบ่
โอ้ย
จะถือสมถือสาสอที่ละคนเมามาแล้วให้มันหันหนาหน้ามันหันกว้าง
นั่น
โอ้ยกูจะมาสร้างแท้ละสแต็กเราหักนี่ไหมเหรอ
ทอหันว่าง
นั่น
บ่ได้กินว่าสันสมอกสะแมก
ก็ได้ที่แตกละถามหากับแก้ม
พูดล่ะปล่อยล่มหัววัดพื้นซะเนาะ
ได้สมพักเสียนก็มาพลิกนวยเนี่ยก็จะคักแท้
บ่ได้ดอกสมบักเสียนมันสูดอ่ะกินแล้วเจ็บท้อง
อันเฟียนหาดีดีแนวได้พิษพญาติเจ้าของนั่นสิแตกเข้าไปหลายๆที่อาหารทะเลนั่น
ทะเลพอมึงตีสมพักเสียน
เขาว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
เป็นไปไงล่ะวะนี่
โอ้ยกูจะไปทั่วทีบทั่วแดนมึงได้หัวซุบขั้นหัวมึงจะเด้
โอ้ยเถียงมีเฮือนมีก็ไปนอนเฮือน
โอ้ยหลอกเดี๋ยวมาเกิดโซฟาแต่
โซฟาแล้วเมาผู้เดียวมวนผู้เดียวหนวกหูเทบานว่าสั่น
ต้นไม้มันจะแล่นไปเส้นน้ำก้นกันลอย
บ่ได้แล่นมันตั้งอยู่กับมันพุ่นล่ะ
โอ้ย ปล่อยแล้วมันหัว
หูเทบานจังสิ
เอาละฮะนี่
ไม่หยังล่ะ
ลำ
ลำซ้ำมันจังซวง
เอา
เอาละฮะนี่ละสิมีความเว้ากันว่าจ๋าบอกเขาสาวสาวไม่ห่างฟังไว้แน่เด้อ
โอ้ย
อย่าหยดย่อให้ทวงเวลา ปาตะกถาหน่อยเดียวพ่อหู เรื่องครูละไปมักลูกศิษย์
พูดล่ะ
ลูกศิษย์ละเป็นลูกพานโลง พานโลงละแม่น้องเจ้าของ
ไปล่ะบัด
ตะของละเม็นพีพันโลง
เอ้า
งงงงเด้อรังเด้อเติมเติม
ห่วยล่ำสิ่งเหมือนตัวนี้เมีย
กูล่ะ โอ้ยจังให้ไฟใหม่แท้
ลำจริง จังให้นายกให้นิ่งหน่อง
เอ้า
เนี่ยบอกว่าอะไรเลย
มัวหมองเราว่าต้องเป็นห่วงส่วนคุณครู่น้องขอประท้วงเท่าหนาอย่ากระทำเลอะรังเลอะเติมเติม
โอ้ย ล่ำบ่ได้เรื่องได้เล่าไปฟังดอกแนวนี่
มามักล่ำมักเพ่งบ่ล่ะ
เพลงได้อยู่บ่
ค่อยขับรถทัวร์ตำมามัวค่อยตาย
เป็นหยัง
วิ่งออกจากหนองคายมาตามสายมิตรภา
อ๋อเป็นโซเฟอร์
พ ออกมาจากเข้าปากข่อยหาวงาบงาบ
ไม่ โซเฟอร์รับล่ะ
สักเป็นอย่างบ่ทราบมันหาวงาบหาวเอ้ย
ตายแล้วเด้อบ้านนี้
ออกมาจักหน่อยข่อยบ่หูสึกตัว
เอา
คนก็เต็มรถทั่วสิหูสึกตัวบ่นอเอ่ย
ไม่สิตายหรือสิยังเนาะ
รถลงถนนแถวบ้านโน่นสะอาดเลย
นานไปว่าแล้ว
กำเวรข่อยเอ้ยไปเหยียบกระเทยขายแต
กูล่ะขายไก่ทางโพดกระเทยกระได
ง สะดุ้งขึ้นจังหูว่าข่อยเจ็บปวด
นาน
จุดทึ่งหลังคาป้อมตำรวจมือกำขวดกระทิงแดง
ว่าท่านได้กินเลยที่สันนี่
ลงบ่ได้มันเจ็บหลายคือหน้าแข้ง
โอ้ฝมลง
มันหักออกแหลงแยงทั้งสองแข้งสองขา
สมน้ำหนาโซเฟอร์
ที่อื่นคนซอยกะยานเขาต่อยตีซ้ำ
ตีแล้วเห็นรถเขาล้มเลย
ย่านตำรวจมากำข้อเขาตะล่างคือว่า
โอ้ยเมาแล้วขับรถเว้ย
เลยกันใส่ตอดลงไปจากหลังคาตกมาถือขาหมามันหย่องก่อนซาจนอ่วม
สมน้ำหนาแน่โอ้ย
ที่แล
บ่ต้องนี่แหละบ่ต้องดนตรีบ่เอาก็ได้ โอ้ยจะมีโซโล่บ่โซโล่ดอก
ทะเลาะทะเลาะทะเลาะ ทะเลาะ
มันเป็นไง
ลงเลยกดดันลงเลย
ลงเลยก็ได้ลงเลย
เดี๋ยวแล้วก็ว่าสันว่าเสีย
บ่ต้องก็ได้ไม่ยัง
ขอเวลาหน่อย
ขอเห็นยัง
ยิ่งกระตาย
ยิ่งจังไหนบ่มีปลามีแต่คนนั่งสำราบอยู่นั่น
ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
ว้ายอยากอายเพิ่นสิตัวสิไม่เหี่ยวหยังมันว้าย
โอ้ยบอกเท่าไรเป็นบ้า
ไม่ เมาแล้วลืมหน้าลืมหลังแล้วบัดนี้
แล้วเจ้า
บ่ลืม
บ่ลืมเลย
ประเภทข่อยดีลืมบ่เป็นก็ปวดกับว่าปวดรถ
เอามือออก
โอ้ยมีแต่คนสิไปเหี่ยวจังไหนน่ะหมู่ไปนั่งสำราบ
มองไหนบ่มีคนมุดน้ำเหี่ยวติ
เจ้าจะบอกไปเป็นบ้าอะไรไอ้
โอ้ย โอ้ยเป็นแต่อยากอายผู้สาว
โอ้ยเศร้าสักคนนะ
มันสิเถือกผ่ามัน
เจ้าเบิ่งก่อนน่ะ
ถึกสร้างหัวมันอยู่นี่
สิเถือกผ่า
คนหน่อยคนหลายก็มื่นตาได้ไหม
เอาจะเบิ่งคันบ่เสือข่อยเอาคนนั่งสำราบอยู่นั่น
สมาสร้างแท้ละเมาเราเมาเราบ่มีนิสัยเบิ่ง
เอาเบิ่งเอาเบิ่งซะก่อน
บ้าข้อมันคือตะวงงำ
แม่นบ่
โอ้คนหลายเลยต้น
หลายห่วย
หลายแล้วเว้ย
เกือบเขาเจ้าเห็นขี่กระเดียนตายแดด
ไว้ สิกระเดือนไผล่ะ
ขี่กระเดียนท่องใส
เอาสมาสิตายแดด
มันเมดฝนขี่กระเดียน
เจ้าเจ้า
มันฝนจังไหน
ขี่เดียนสมอย
โอ้ยสแต็กแล้วบ่พื้นมุกว่างลงนี่ด้วยล่ะ
มันเป็นจังไหนขี้กระเดือนนี่
เขาม้วน
เฮ้ยแน่เขาม่วนเพราะว่าโอ้ยบอกไปทั่วแล้ว
มาได้
เมาแล้วเป็นเหตุ
เมาแล้วเป็นเหตุได้เจ้า
โอ้ย
ไอ้นิดเขาไป
เอา
นัดเมียว่าแล้วลัดกันอยู่คนละหมอ
เมาแต่พื้นภู เอ้าพูดล่ะ
พ่อใจร้าย
เมาจนโอ้ยเมาหลายกินหลายไปไหนจังได๋เมาหลงหน้าหลงหลัง
มาท่านได้กิน
ห่วย
โอ้ย
แล้วเจ้าเมาหาสิแตกยังซั่นน่ะ
ซ่อมไว้ซื่อๆ
ไอ้เจ้าเพิ่นเว้าข่อยฟังหนึ่งหันว่าเจ้าไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น เราบ่ได้เว้าไทยจักเทื่อเว้าแต่ภาษาญี่ปุ่นเอาไปเอามาลืมภาษาไทยเว้าไทยบ่เป็นเลยแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
หนิ่งหน่องข่อยเชื่อเจ้าแล้วบาดนี้
คนจังข่อยมันตัวบ่เป็น
ข่อยสิได้จื้อไว้ว่าคนลักษณะนี้ตัวไผบ่เป็น ข่อยไปถามมากับตัวข่อยเองเลยหนึ่งหัน
<laughs>
อันไปอยู่พุ่นดนปานใด
4 ปีครึ่งครับ
บ่ได้เว้าไทยจักเทื่อเลยบ่
เว้าตั้งแต่ญี่ปุ่นเท่าเดี๋ยวนี้นะครับ
เป็นที่น่าเห็นใจ ไปอยู่พุ่น4 ปีบ่ได้เว้าไทยจักเทื่ออ้าวมันก็ลึงไปภาษาเอาเด็กน้อยๆลอกเอาไปเบิ่งเด็กน้อยๆ
เอาไปใส่
เอามากรุงเทพนี่แหละเด็กน้อยอีสานบ้านเฮานี่ล่ะบ่ต้องเอาไปญี่ปุ่นหรอกเพื่อพิสูจน์กันง่ายๆภาษีว่า
ไปบุญ โอ้ เอามากรุงเทพ
เราบ่ต้องเอามาโดน4 เดือนบ่ต้อง4 ปี
4 เดือน
เอากลับไปกรุงเอาเมืองอีสานบัดนี้เว้าไทยกรุงเทพแยะลืมภาษาอีสานเฮาเลย
โอ้ยเอามาแต่น้อยปานนั้นบ่ว่าแต่ลืมภาษาแล้วลืมหนทางเมื่อบ้านหมดแล้ว
นั่นแล้วอันจะสิลบไปอีกบ่นี่
มาเลยเลยครับ
มาเลย
ครับ
บ่ต้องเสียใจ
ฮะ
เราสิลึงขึ้นอยู่
ลึงขึ้นก็หูว่าลึงขึ้นเทียสิได้ภาษาไทยขึ้นมาใส่เมื่อทุกคำต้องใส่เวลาทบทวน4 ปีครึ่งคือเก่า
เจ้าว่าเขาดูนี่ที่ไปได้ไปน้องกัน
โอ้ย ข่อยก็บ่อยากเสียงมาได้แล้วอย่ามันพาจูดมือหน้าดำเว้ย
เอาล่วง
ถ้าพอ
ฮะ
ย้ำมานี่ผมสิเว้าหนึ่งให้ฟัง
เว้าโลด
อย่าไปซ่าเล่าอ่อนถ้าเว้าล่วงเว้าหลายนั่น
เว้าไรอีหลีเด้นี่
อ๋อยท่านี่ก็ว่าเว้าหลาย
โพด
ประหยัดที่สุดเลยตัวนี้
ประหยัดแห้ง
ตามธรรมดาข่อยบ่ใครปากบ่ใครเว้าแล้วบ่เสียไปเบิ่งที่ละย่ำข่อยนอนหลับ
น่า
บ้วน นอนหลับก็สิเว้าก็โพดได้คนแหม่
ตั้งยุงบ่เลิกอีหลีเด้เจ้านี่
เสริมเติมดีแต่แท้ตัวเพิ่นน่ะ
เศร้ายุงเด้อ อยู่ซื่อๆคนสิคุยกันให้ไม่แล้วมันทั่ว ยุงบ่เลิกหลาย
อย่าไปซ่าเล่าพอผมสิเว้าให้ฟัง
เว้าโลด
มือผมกลับจากประเทศญี่ปุ่นน่ะเด้เป็นมือที่ผมดีใจที่สุดภายใน4 ปีที่ผ่านมา
เอาดีใจเห็นหยัง
เอาสิได้กลับบ้านได้พอ
บ้านอยู่ไส
บ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
บ้านดอนหันอำเภอบ้านฝาง
ครับไปจองตั๋วเครื่องบินตัว
เอาจองอยู่ไส
จองอยู่ประเทศญี่ปุ่นตัวเนาะ
บ่นึกว่าเป็นจองอยู่ดอนเมืองนี้
บ้าที่มาฮอดบ้านเจ้าของแล้วยังสิไปเริ่มต้นขี่มาแต่ญี่ปุ่นอยู่เถอะบ่
อ้าว นั่น
ว่าสิบ่เว้านำดอกขีนหูแลงแงงแลงแงงอยู่
แม่นนี่ลีล่ะเว้าเป็นตะเล่าเว้านำเลยเจ้าเว้าบ่คิดบ่อัน จองตั๋วอยู่ประเทศญี่ปุ่นฮอดขอนแก่นได้มือก็นั่งเครื่องบ่ไงมาพอ
เนี่ยมาเลย
ฮอดดอนเมืองกรุงเทพเปลี่ยนเครื่องน้อยไปลงขอนแก่นเด้
เอาไปลงขอนแก่นบ่สิบ่
ครับผม
คือบ่ลงบ้านดอนหันอำเภอบ้านฝางบ้านเจ้าของหัน
ไหวอำเภอบ้านฝางมันบ่มีสนามบินเด้พอ
เอาต้องลงสนามบินบ่แนวนี่
ไหวเครื่องบินเด้บ่มันโคมลมโคมไฟพอสิลงกลางทุ่งนาได้เด้เดี๋ยวนี้
บ่จักเว้ย
โว้ยบ่แม่
คมลมคมไฟก็ล่องมาที่แล้วขั้นข้างก่อไฟเหลือแต่กลางเราไม่ขั้นกอเขาจะลากลงหัน มาหอดบ้านแทนที่เสียหน้าลูกน้าเมียมันท่อนกระดูกใส่ขวดโหลไปไว้วัดต้น
แม่น
ข่อยบ่ฮู้เว้ย
ลงสนามบินขอนแก่น
สนามบินเลย
เมียไปฮับที่พอหมองมันดีใจบาดเนี่ย
ดีใจ
แลนใส่เมียยังบอกภาษาญี่ปุ่นเลยครับ
เป็นจะมาจังไหนล่ะ
โอ้แม่อีปุย
แต่เมียเรียนไปหับผัวก็ยังใส่ภาษาญี่ปุ่นเว้ย
เว้าตอบมาจากไหน
โอ้ย บ่สามารถสิแปลภาษาไทยได้มันแค้นก่อนหัวเขาอ่อนน้ำ
นั่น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 เห็นบ่ อันอาหารการกินในอยู่ประเทศญี่ปุ่นเฮ็ดจังได
ก็กินตั้งแต่อาหารญี่ปุ่นตัวพอ
ตลอดเลยบ่
ตลอดเลย
บ่แม่นเจ้าลึงอาหารญี่ปุ่นแล้วบ่ฮะนี่
โอ้ยจักลึงบ่ลึงแล้วอาหารบ้านเจ้าของมันสิต่อยปากได้บ่ปากพงเบิดอ่ะ
ที่เหลียวเบิ่งซื่อๆก็แสบลิ้นแล้ว
มันเผ็ดมันเข้มกว่ากันนี่ล่ะอันสิบ่ยากน้ำลูกน้ำเมียหาอยู่ให้กินบ่
โอ้กระยางน้ำเขาคือเก่าแล้วเขาเป็นแม่บ้านหน้าที่เขาเป็นบ่ล่ะเขาต้องสั่งซื้ออาหารจากประเทศญี่ปุ่นทุกอาทิตย์ตัวพอ
แล้วก็ส่งมาให้อยู่บ่ล่ะ
ส่งมาเขาส่งเงินไปก่อนนะเด้
ให้เนี่ยอันมีหยังในอาหารญี่ปุ่นที่เขาส่งมา
ซุปเห็ดกระด้าง ย่างน้ำตกสกเล็กงัวขัวเอียนเงียนบะเขือสมปลาน้อยก้อยกระปอมออมโนขาบลาบปลาตอง
ยังบ่เลยหอดหมกแม่เป้งพุ่นโลด
บ่ต้องบ่ต้องลวกดอกกระเจียวก็บ่ต้องข่อยหูอยู่ว่าแค่นี้ก็หูว่าหากินยากพอแห้งแล้วคันเขาบ่ส่งมาให้อดอาหารเลยเพิ่นนี่
แล้วมันสิอึดที่เมืองไทย
โอ้ยเว้าหลายเจ้าน่ะมีบ่ปะตอง
โอ้ยมีหลายกว่านั้นซ้ำ
มีมันสิบ่เป็นอาหารญี่ปุ่นที่
ก็เฮ็ดเอาตัวเนาะ
เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่
เพียงสิบ่เป็นปรุงไปนำเว้าภาษาญี่ปุ่นไปนำก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนั่นตัว เอียงว่าอยู่กับปากกับเว้าโหนี่แหละเมื่อที่บ้านเฮาส่วนกันปั๊บไปกินข้าวปลาตัวปลามันบ่มีข้าวเด้ก็นึงไปแต่บ้านนี่เด้ล่ะ
เอ้า บ่ได้ไปเอาอยู่ป่าบ่
บ้าที่ปลามันที่หนึ่งเขาไว้ถ่าเจ้า
จะไปตอกแห้งตัวอยู่หั่นเฮ็ดเอาแต้งเอาตัวพอ
จักแล้วเว้ยนึกว่าฮอไปนึกว่าไปเอาอยู่ป่า อันตอนเฮาไปจองตั๋วอยู่ประเทศญี่ปุ่นเฮาว่าจังได๋เหรอ
ไปถามเขาตัวเนาะ
ถามว่าจังได๋
あのすいません
あのすいません
ไทยไทยหรือว่าไทยอินเตอร์เนชั่นแนล日本語ไทยคอนแกนเก่นอิกุระตัว